สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ วันนี้พาไปชม พระชัยวัฒน์ ของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนครปฐม นะ เป็นพระชัยวัฒน์ที่ สร้างเมื่อราวปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ รศหนึ่งหนึ่งแปดอ่า เป็นพระ เนื้อโลหะผสม เหลืองอมเขียว เหลืองอมเขียว เดี๋ยวนะ อืมนะครับชัดนะชัดนะ นะครับพวกเรา ที่เห็นอยู่นี่ผมมีสององค์นะ เป็นพิมพ์ป้อมนะครับพิมพ์ป้อม องค์นี้ป้อมใหญ่นะครับ องค์นี้ป้อมเล็ก นี่เป็นพิมพ์ป้อมใหญ่นี่เป็นพิมพ์ป้อมเล็ก นะครับทำไมเรียกพิมพ์ป้อม ก็ดูจากด้านข้างครับ เห็นไหม ป้อมป้อมนะป้อมป้อมนะ อย่างนี้นะครับ พวกเราก็จำพิมพ์เอาไว้ ไม่ต้องสนใจเรื่องตำหนิหรอกพระหล่อ นะครับให้ดูธรรมชาตินะดูธรรมชาติเดี๋ยวส่องเดี๋ยวส่อง นะครับพระเป็นพระพิมพ์ประกบ นะครับมีแม่พิมพ์แม่พิมพ์หน้า นะครับแล้วก็แม่พิมพ์หลัง ประกบกัน แล้วก็เท เทน้ำเทียนที่หลอมละลายเนี่ยลงไปในเบ้า พอ พอเทียนเนี่ย เย็นตัวแล้วก็เอาเบ้าออกก็จะเป็นหุ่นเทียนแบบนี้ นะครับ เราจะเห็นว่ามีรอยประกบ รอยประกบนะจาก เดี๋ยวจะไล่มาจากข้างบนเนี่ยเนี่ยอย่างนี้นะครับนี่รอยรอยประกบนะ นะครับ บางทีตรงรอยประกบเนี่ยหุ่นเทียนจะล้นช่างก็จะแต่ง มีการปาดแต่งนะครับ มีการปาดแต่ง นี่ครับเนี่ยรอยประกบเนี่ยอย่างนี้ลงมาเนี่ยเนี่ยนะ ช่างก็จะมีการปาดแต่ง อ่ามาส่องส่องส่อง ไล่ตั้งแต่ข้างบนเลยอ่าพวกเราดูนะ นี่ครับ เหลืองอมเขียวนะครับเหลืองอมเขียวแบบนี้นะ เหลืองอมเขียว ตรงนี้เป็นรอยตะไบเนื่องจากว่าพระหล่อโบราณเนี่ยส่วนใหญ่ แทบจะทุกองค์นี่แหละนะครับจะต้องมี ส่วนที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเนื้อเกินนะครับหล่อแล้วเป็นเนื้อเกินเนื้อเกินเกิดจากอะไรเนื้อเกินเกิดจากการทาดินขี้วัว หรือการใช้ ขี้ผึ้งแดงแว็กซ์แดงในโบราณเนี่ยนะครับ ใช้ได้สองอย่างคุณสมบัติเท่ากันเหมือนกันนะครับ คุณสมบัติก็คือ ทาเคลือบไว้ก่อน เพื่อไม่ให้หุ่นเทียนเนี่ย ไม่ให้ไม่ให้หุ่นเทียนเนี่ยติด ติดอยู่กับ เอ่อ ติดอยู่กับ ดินการเข้าดินในเดี๋ยวต้องมีการเข้าดินในอีกหลังจากทา ดินขี้วัวแล้วพอได้ที่แล้วเนี่ยก็จะมีการเข้าดินในดินในเป็นการพอกหุ่นเทียนนะครับ หลังจากพอกหุ่นเทียนแล้วเนี่ย ก็จะเอา เอาไปอุ่นนะครับ เอาดินพอกเนี่ยพอกหุ่นเทียนเนี่ยเอาไปอุ่น อุ่นเพื่อให้ เนื้อเทียนที่เป็นรูปพระอย่างเนี้ยอยู่ด้านในเนี่ย ให้ละลายออกมานะ ให้ละลายออกมาพอละลายออกมาแล้วเบ้าข้างใน ก็จะเป็นรูปพระแบบนี้แหละแล้วจึงเท แล้วจึงเทน้ำทองลงไปนะ ทีนี้พอตอนเทลงไปเนี่ย ขั้นตอนตอน ตอนที่ทาดินขี้วัวเนี่ยหรือทาแว็กเนี่ย บางครั้งทาบางเกินไปไม่ทั่วเนี่ยตรงนั้นก็จะเกิดอาการ อาการแตกเวลาเวลาเทน้ำทองลงไปเนี่ย ตรงส่วนที่บางเนี่ย ก็จะแตกพอแตกแล้วเนื้อน้ำทองเนี่ยก็จะทะลักออกมาเหมือนอย่างตรงเศียรเนี่ยตรงนี้นะครับพระเกศเนี่ยตรงเนี้ยเราจะเห็นว่ามีรอยตะไบ เพราะว่ามีเนื้อเกินออกมาช่างก็จะตะไบทิ้งนะครับเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ดูรอยตะไบนะ นี่นะครับ ธรรมชาติของพระหล่อนี่อย่างนี้ครับนี่เม็ดกรวดนี่หลุมกรวดนี่หลุมกรวดหลุมกรวด มากน้อยต้องมีอ่ะ โดยปกติมีนะมากน้อยต้องมีนะ นี่ครับ หลุมค่อนข้างที่จะจะต้องชัดเจนนะครับหลุมจะชัดเจนจะคมของเก๊นี่เวลาถอดเนี่ยก็ถอดติดเอาหลุมแบบนี้ไปด้วยนะครับก็ถอดทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยนะครับ หลุมพวกนี้ก็จะเบลอๆ เป็นหลุมมนๆนะครับจะไม่คม จะไม่คม นี่ดูตรงไหล่เนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะพวกเรา หดภาพนิดนึงไม่ชัด นี่ครับดูตรงไหล่เนี่ยเห็นไหม นี่หล่อติดไม่เต็มอ่ะพอหล่อติดไม่เต็มก็จะเป็นอย่างเงี้ย เป็นหลุม เป็นหลุมอย่างนี้ นะครับ เวลาเก๊ถอดพิมพ์เนี่ย ทุกส่วนนะไม่ว่าจะเป็นหลุมตรงไหนก็จะเบลอๆหมดนะ เป็นหลุมมนๆลื่นๆนะครับนี่รอยเม็ดกรวดหลุดไปนะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับ หลุมคมๆนะ พวกเราดูดูหลุมเนี่ยหลุมที่เม็ดกรวดหลุดออกไปอ่ะ เม็ดกรวดมันก็มาจากไหนมาจากในหุ่นเทียนที่นำกลับมาใช้ใหม่นะครับ หุ่นเทียนเวลาสำลอกออกไปแต่ตอนโอไปอุ่นเนี่ย ก็อาจจะมีการตกพื้น นะครับ เทียนขี้ผึ้งสมัยก่อนหายากนะเป็นของแบบ เป็นของแพงอ่ะของหายากอ่ะเพราะฉะนั้นช่างจึงนำกลับมาใช้ซ้ำ นะครับ เม็ดกรวดอีกส่วนหนึ่งก็มาจากดินขี้วัว และอีกส่วนหนึ่งก็จะมาจากดินพอกหุ่น มาจากสามส่วนนะครับมาจากสามส่วน นี่ครับเป็นหลุมแบบนี้นะเป็นหลุมแบบนี้พวกเราก็จำดูไม่ยากดูอย่างนี้เนี่ยเหลืองอมเขียวนะ ผิวพระนี่เป็นมะละนะตะปุ่มตะป่ำ ดูแล้วก็เหมือนกับเหี่ยวไปทั้งองค์นี่แหละอย่างนี้นะครับ ความจริงนี่เป็นธรรมชาติของโลหะหล่อโบราณก็เป็นแบบนี้ผิวจะไม่เรียบ ผิวจะไม่เรียบนะครับ ธรรมชาติเป็นแบบนี้ ธรรมชาติเป็นแบบนี้ เก๊พวกเราดูอะทุกส่วนจะเบลอๆหมดเลย นะครับนี่เม็ดหูดอย่างเงี้ยนี่เม็ดหูดตรงไหล่นี่อย่างเงี้ย เม็ดหูดเนื้อเกินอย่างเงี้ยนี่เนื้อเกิน นี่ก็เนื้อเกินนะครับนี่เนื้อเกินนี่หลุมร่องกรวดเนี่ยนะครับ ส่องหลุมร่องกรวด เห็นไหมครับพวกเราคมๆแบบนี้นะหลุมร่องกรวดคมๆนะก็เม็ดเม็ดกรวดมันคมๆไงเม็ดกรวดมันเป็นหินนะเม็ดกรวดเล็กๆอ่ะ เวลาหลุดออกไปก็ทิ้งร่องรอยคมๆแบบนี้ ของเก๊เวลาถอด ถอดด้วยซิลิโคนมันก็จะเบลอๆหมดเลยเป็นหลุมเบลอๆ พระเก๊ดูง่าย อ่าพวกเราดำๆนี่คือรอย ร่องรอยของการเผาไหม้นะพวกเรา ผิวพระนี่ที่เห็นดำๆนี่เป็นคราบคาร์บอนนะครับเกิดจากการเผาไหม้เผาไหม้จากอะไรเผาไหม้จากการตอนที่เทโลหะลงไปเนี่ย เป็นโลหะร้อนๆแดงๆเนี่ย ลงไปอะไรก็ไหม้หมดแหละ นะครับอะไรที่อยู่ตรงนั้นน่ะก็ไหม้หมดนะไม่ว่าจะเป็นดินขี้วัว นะครับส่วนใหญ่ก็ดินขี้วัวนี่แหละก็จะไหม้นะครับเนี่ยก็จะไหม้ ไหม้ ไหม้แล้วก็ดำเงี้ยมันก็ติดอยู่ที่ผิวพระแบบนี้ รอยติดอยู่บนผิวพระแบบนี้นะครับ พวกเราดูนี่ตรงนี้เป็นก้านช่อนะครับ ตรงนี้เป็นก้านช่อนี่ก้านช่อ ก้านช่อโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมักจะเป็นอย่างนี้เวลา พระโบราณเวลาเทนี่ตรงนี้เป็นก้านชนวนนะก้านช่อก้านชนวน ก็เทน้ำน้ำทองเวลาวิ่งไปก็วิ่งตามตามช่อชนวนเนี่ย แล้วข้างๆเนี่ย มักจะเกิดเป็น เหมือนกับว่าโลหะเทขึ้นมายังไม่ถึงอ่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะ ส่วนใหญ่เป็นแบบนี้เทขึ้นมาไม่ถึงก็จะเกิดเป็น น้ำทองที่เป็น เดือดเดือดเหมือนเดือดเดือดนะอาจารย์หลายท่านเรียกเดือดเดือดผมก็เรียกตามนะ เป็นคำศัพท์ที่ฟังดูแล้วเข้าใจง่ายดีเดือดเดือดแต่ว่าผมอยากให้ดูตรงนี้เนี่ย พวกเรา ดูเข้าไปในซอก ในซอกของ ของช่อชนวนเนี่ยเห็นไหม เป็นซอกลึกเข้าไปแบบนี้นี่นะครับเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้นะเก๊เวลาถอดเนี่ย มันก็จะมันจะเบลอหมดอะมันจะไม่คมๆแบบนี้ไง ถอดด้วยซิลิโคนอะ ถอดด้วยซิลิโคนมันจะไม่คมเห็นซอกลึกไหมพวกเรานี่อย่างนี้นะ ดูให้แห้งๆเนี่ยผิวโลหะแห้งๆนะครับผิวโลหะแห้งๆอันนี้ก็เม็ดกรวดเนี่ยรอยอย่างเงี้ยเนี่ยร่องรอยแบบเนี้ยเม็ดกรวดเนี่ยเม็ดกรวดหลุดเนี่ย มีเม็ดกรวดเยอะๆแบบนี้ดีนะ ผมกลับชอบแล้วดูง่ายนะ เนี่ยดูง่ายนะครับโลหะแห้งๆ พูดถึงโลหะผสมเหลืองอมเขียวแบบนี้เนี่ยพวกเรา ยังไม่เคยบอกให้เราฟัง พระเกเนี่ยถ้าหากว่าเอาโลหะโบราณเหลืองอมเขียวแบบเนี้ยนะ แล้วเอาไปหลอมใหม่เพื่อที่เทออกมาเนี่ย โลหะเนี่ยพอหลอมใหม่เนี่ยมันก็จะเหลืองสดใสครับพวกเราครับ โลโลหะที่มีสภาพเหลืองอมเขียวนี่ต้องผ่านกาลเวลานะมันไม่ใช่ว่าเทออกมาแล้วมันก็จะเหลืองอมเขียวแบบนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ ยิ่งพระเก๊นี่เพิ่งจะมาเก๊กันเมื่อราวๆปี สองห้าหนึ่งห้า สองห้าสองศูนย์ขึ้นมาประมาณนี้ เราต้องใช้เวลาเป็นร้อยปีเนี่ยกว่าที่จะเหลืองอมเขียวกว่าที่จะดูแห้งๆนะครับเทออกมาผิวก็ไม่เป็นมะระแบบนี้เพราะนี่เป็นธรรมชาตินะครับธรรมชาติ ของโลหะที่ผสมกันหลายชนิด หลายชนิดนะครับ หลายชนิดไม่ใช่ทองเหลืองสดๆ เป็นแบบนี้อ่ะดูองค์นี้อีกองค์ ดูไม่ยากพวกเราดูไม่ยาก ดูไม่ยากอันนี้ป้อมนี่ป้อมนี่ป้อมใหญ่ไอ้ป้อมเล็กป้อมเล็กอ่า พวกเราดูนี่ ศิลปะเชิงช่างนี่เคยพูดแล้วพวกเราดูช่างเนี่ยเวลาแกะนี่เขาจะต้องฝากฝีมือเขาแกะนี่แกะพิมพ์สวยนะครับแม่พิมพ์นี่แกะลึก สวย เห็นไหมเหลืองอมเขียวนะครับ ดำๆก็คือคาร์บอนแบบนี้ นี่เนื้อเกินข้างๆนี่เนื้อเกิน เนื้อเกินเนื้อเกินอ่าตรงนี้เนื้อเกิน เป็นเนื้อเกินนี่ตรงนี้นะ นี่นี่นี่ ตรงนี้ครับนี่เนื้อเกินนะ อย่างนี้รอยประกบรอยประกบอ่านี่รอยประกบ รอยประกบ ยังพอเห็นร่องรอยช่างมีการปาดแต่งนะมีการมีการปาดแต่งหุ่นเทียนนะนะครับลบรอยประกบออกไปแต่ก็ยังคงเหลือร่องรอยให้เห็นได้ อ่า เนื้อเกินเนื้อเกินเป็นฉลากแบบนี้โอ้โหดูง่าย เป็นฉลากฉลากแบบนี้ดูง่ายนะครับ เห็นหลุมกวดไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ จับไม่ค่อยอยู่เดี๋ยวนะพวกเรา เห็นไหมครับนี่ธรรมชาติแบบนี้นี่เม็ดเนื้อเกินนี่เม็ดเม็ดกลมๆนี่เม็ดเนื้อเกิน อาจารย์บางท่านเรียกหูดนี่ผมชอบจังเลย ผมก็เรียกหูดตามมานะ เห็นไหมครับหลุมร่องกรวดเวลาหลุดไปเนี่ยจะคมๆนะครับจะคมๆจะหลุมเล็กหลุมใหญ่ก็แล้วแต่เถอะ นี่คือธรรมชาติพระหล่อเป็นแบบนี้ดูไม่ยากดูไม่ยากองค์นี้หักช่อ องค์นี้หักช่อพวกเราดู องค์นี้หักช่อนะ หักช่อแล้วมีการตะไบแต่ว่าตะไบไม่หมดอ่ะตะไบไปได้ประมาณสักครึ่งหนึ่งเนี่ย ตะไบไม่โดนหมดเออ นี่ครับ หักแล้วมีการตะไบเห็นเนื้อในนะครับ โลหะเนี่ยเป็นเม็ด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 เป็นเม็ดเม็ดนะ ผมเห็นหลายองค์ก็เป็นแบบนี้นะของเกจิอื่นถ้าหักช่อมาก็จะเป็นเม็ดเม็ดแบบนี้แหละ เนื่องจากโลหะนี่หลายชนิดนะครับมีโลหะหลายชนิดผสมกัน นะ นี่รอย นี่เป็นรอยรอยรอยประกบรอย รอยประกบหุ่นเทียน ขยาย เห็นชัดนี่ เนี่ย ใหญ่ไปเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นไหมครับนี่นี่นี่ ช่างก็ไม่ได้รูปแต่งออกไปนะนี่จะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นอย่างนี้ แล้วต่อช่อร่องรอยการต่อช่อพวกเรา ดูดิดูร่องรอยการต่อช่ออันสองนะ เห็นไหม ช่อนี้ก็คือก็คือหุ่นก็คือเทียนนี่แหละนะครับปั้นเป็นแท่ง แล้วก็ใช้ความร้อนจี้เอา จี้ที่ปลายด้านหนึ่งแล้วก็กดลงไปที่องค์หุ่นเทียนพระ ธรรมชาติก็เลยเป็นแบบนี้ตรงเทียนที่ละลายที่ถูกความร้อนน่ะจี้ลงไปก็เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เข้าแล้วก็ทาดินขี้วัวเข้าดินในพ่อขุนทีพ่อขุนเทียนเนี่ยก็พอกลงไปแบบนี้แล้วเพราะฉะนั้นเวลาหล่อออกมาจะมีลักษณะแบบนี้ นะครับ เก๊เบลอๆเก๊จะไม่เป็นแบบนี้นะครับเข้าไม่ถึงซอกหรอกจะเบลอหมดเลย นะ ถ่ายทำก็ชัดมั่งไม่ชัดมั่งนะพวกเราก็ <laughs> ดูเอาดูเอาตรงนี้ชัดนะนะครับ สต็อปภาพนิ่งก็ดูไว้นะ ดูบ่อยๆครับพวกเราไม่ต้องไปจำ ไม่ต้องไปพยายามจำนะครับไม่ต้องพยายามจำ ให้ดูบ่อยๆนะครับ ดูบ่อยๆดูบ่อยๆเราจะจำเข้าไปในหัวเองจำเข้าไปในระบบของมันสมองเองนะครับ ไม่ต้องไปจำตำหนิโดยเฉพาะพระหล่อนี่ตำหนิไม่ต้องไปดูเลยให้เขาให้เราดูแค่ว่าพุทธลักษณะแบบนี้พิมพ์แบบนี้ก็คือ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ นี่ป้อมใหญ่นะครับนี่ป้อมเล็กนะครับขนาดแตกต่างกันเป็นอย่างนี้นะครับ สร้างหลายพันองค์นะมีหลายพิมพ์นะ มีหลายพิมพ์มีอยู่สักน่าจะสักห้าหกพิมพ์นี่แหละนะครับสร้างอยู่หลายพันหลายพันองค์อยู่ แต่ว่าแค่หลายพันองค์มันไม่มันไม่พอหรอกจริงๆนะสำหรับคนในวงการนะถ้าเป็นพระของหลวงปู่บุญนะ นะครับค่อนข้างหายากพระหลักแสนนะโดยเฉพาะพระที่มีสภาพสวยๆ โดยเฉพาะพระที่มีสภาพสวยๆนี่หลักแสน นะครับ โอเคพวกเราดูง่ายแค่นี้พวกเรา ไม่ยากหรอกอย่าไปอย่าไปหลอน <laughs> อย่าไปหลอนนะครับดูตามนี้เท่านี้แหละนะครับ โอเคขอบคุณพวกเราเลยกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะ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  เออกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ